วันนี้จะมารีวิวการใช้ชีวิตอยู่ใน quarantine มันเป็นยังไง ทุกเช้าเป็นอย่างนี้ English afternoon tea Vlog vlog vlog
ไม่อยากอยู่เลยครับ YouTube กากไอ้เหี้ย
เอ้ย ไอ้เหี้ย Vlog Mr. Pooh สวัสดีแม่100 subscriber แล้ว เดี๋ยวนี้มันดังใหญ่แล้วละสิเราเนี่ย มาอังกฤษทั้งทีก็ขาดไม่ได้นะครับ ที่จะมาชมวิวริมแม่น้ำเทมแบบนี้ พร้อมกับชาอุ่นๆ ที่ผมสั่งมา English afternoon tea Very good ชามันจะกินเปล่าๆได้อย่างไร มันก็ต้องมีครัวซองด้วยนะเซ่เดี๋ยวให้ทีมงานไปฝากเก็บ footage หน่อยนะครับ ริมแม่น้ำเทมยามค่ำคืนแบบนี้ ครับก็จะประมาณนี้ครับ เฮ้ย ใครทำไมหล่อจัง เฮ้ย นี่มันผมเอง <laughs> เดี๋ยวเรากลับไปห้องส่งกันก่อนนะครับ Vlog Mr. Pooh มายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Vlog Mr. Phoops นะครับ วันนี้ผมอยู่ใน quarantine วันที่ 6 แล้ว อย่างที่เห็นนะครับ ห้องของเราเดี๋ยวให้ดูนิดนึง ก็จะเป็นแบบนี้ มีวิวแม่น้ำเทมด้วยนะครับ อยู่บนหัวเตียงทั้งผนังเลย ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากครับ ตอนนี้อากาศหนาวมากเลยครับ แต่งตัวเต็มยศมาก แต่แบบกางเกงก็จะเป็นขาสั้น <laughs> ใช่ ผมอยู่ในมา 6 วันแล้วก็คืออีก 4 วันเนี่ยถึงจะได้ออกไปใช้ชีวิตในโลกภายนอกในประเทศอังกฤษจริง ๆ นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Millennium Gloucester Hotel วันนี้จะมารีวิวนะว่าอาหารที่นี่แล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ใน quarantine มันเป็นยังไงเราไปดูอาหารกันเถอะสำหรับการสั่งอาหารของ quarantine นะครับเขาก็จะให้ใบมา 3 อันเนาะอันแรกก็จะเป็น breakfast lunch แล้วก็ dinner เขาก็จะให้เราเลือกนะครับ มีเมนูให้เราเลือก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูซ้ำๆนี่แหละ ก็จะมี egg roll sausage roll ผมก็จะกินอยู่แต่ไอ้ sausage roll วันนี้ เราจะต้องเขียนใบพวกนี้แล้วก็ไปใส่ไว้ในซองนี้ ไปวางหน้าห้องทุกวันก่อนบ่าย 3 เขียน room number แล้วก็ติ๊กสิ่งที่เราต้องการกิน เราก็จะมีพวก optional พวกนี้เราก็วงไปให้หมดได้เลยครับ วงๆกันไปเนาะ lunch ดูซิมีอะไรบ้างเอ่ย มี grilled chicken with pita and fries Delteta ที่มันเป็นตัว V ข้างหลังคือ vegetarian นะครับ ก็มีแดกได้อย่างเดียวคือไอ้อันข้างบน chicken นั่นแหละ แล้วผมก็จะเอาพวกทั้งหมดเนี่ยไปใส่ซองวางข้างหน้าห้องนะครับในการวางอาหาร ก็จะให้ดีเราก็ต้องใส่แมสนะไป เรียบร้อย เราก็สั่งเสร็จแล้ว เมนูอาหารของพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารที่เราสั่งไปมันจะเป็นยังไง <sighs> อ้าว แล้วอาหารก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหยิบอาหารข้างหน้ากัน เพราะอาหารเช้าที่สั่งไปเมื่อวานที่ผมติ๊กไปเมื่อวานก็มาถึงแล้วนะ วันนี้ก็จะมีโยเกิร์ต fat free raspberry live yogurt ก็จะคอนเฟลก ก็จะเป็น apple juice มีนมด้วย แล้วก็อันนี้เป็น main ของเขานะครับ ก็จะเป็น ถ้าดูผ่านๆดูภายนอกอะแลดูดีนะ มันจะเหมือนแบบเบอร์เกอร์แบบแม็กฟิตอะไรอย่างงี้ พอเปิดขึ้นมาเท่านั้นแหละ โอ้โห มึงเอ้ย เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่านี่คือจะบอกว่าตอนแรกที่เขามาส่งเนี่ย ผมดีใจมาก คิดว่าจะได้กินแบบพวกแฮมเบอร์เกอร์แบบแม็กฟิตอะไรอย่างงี้ แต่ดูดิเปิดขึ้นมา แม่งคือไส้กรอกแบบตอนเช้า4อันอะเอาจริงๆผมกินอย่างนี้มา3วันแล้ว ทุกเช้าเป็นอย่างนี้ และนี่ก็เป็นมื้อเช้านะครับ เดี๋ยวอาหารกลางวันจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามกันไป และนี่คืออาหารกลางวันนะครับ เรามาดูกันเลย เราสั่ง chicken halal ไป อาหารอินเดีย เฮ้ย not bad นะ เอาจริง not bad พร้อมนะครับ 3 2 1 เฮ้ย เชี่ยใช้ได้ ดีกว่าที่คิดนะ คิดว่ามันจะมาเป็นแบบข้าว กับแบบน้ำพริกเหมือนเมื่อวาน และนี่ก็คืออาหารมื้อเย็นของผมนะครับ Chicken halal Chicken halal Millennium Gloucester นะครับ ยังมี option ให้เราอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถลงไปเดินข้างล่างได้วันละ 1 ครั้ง ความจริงการ์ดเขาก็ไม่เช็คนะครับ บางคนก็ไปกันหลายครั้งได้ ก็คือเราจะโทรไปบอกการ์ดว่าเอ้ยเราอยากลงไป แล้วเขาก็จะ พาเราลงไปครับ มีการ์ดพาเราลงไป เดี๋ยวผมมี footage สนุกสนุกจากการที่ผมไปเดินกับเพื่อนข้างล่างมาฝากกันด้วย ตอนนี้ก็ได้เวลาโดด quarantine ออกไปเดินข้างล่างนะ เขาก็จะมีเบอร์มาให้เรา 4 เบอร์ เราก็เลือกเบอร์ไหนก็ได้ โทรไปหาเขาให้เขามารับเรา เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ดูที่ว่าจะ work ไหมนะ ไม่มีคนรับ ไม่มีคนรับ มีคนรับจริงไหมเนี่ย
A few moments later.
แนะนำตัวหน่อยไป ชื่ออะไรครับ ไปไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว <laughs> อันนี้คุณมาอยู่กี่วันแล้วครับเนี่ย
ผมมาอยู่7 วันแล้วครับ
7 วันแล้วเหรอ
7 วันแล้วครับ
ล็อกล็อกล็อก
โอ้โหโคตร sad ครับ
ล็อก Mr.Phoops
ไม่อยากอยู่เลยครับ YouTube กากไอ้เหี้ย
เอ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยกู90 sub แล้วนะ
ล็อกไปก็ไม่มีคนดู
ไอ้เหี้ย มึงขอโทษคนดูกูก่อนเลย
อ๋อขอโทษครับขอโทษตัวเองเหรอมีแค่กูดูคนเดียว
เหี้ย มึงนี่นะสวัสดีครับ
อายเขาบ้างวะ
แนะนำตัวหน่อยนะ
โอ้นะครับจำได้ไหมครับ
เคยทำ YouTube กันอยู่ ตั้งแต่เขาหายไปเนี่ย YouTube ผมเนี่ยคือ เงียบกริบเลย เราจะให้ดูวิว
ใช่
ตอนนี้เราก็ quarantine กันนะครับ
ช่วงนี้คนดูเท่าไหร่อะ
หลักร้อย
ดีแล้วดีแล้ว
ดีเมื่อก่อนหลักสิบอะ <laughs> พูดถึงเรื่องreception นะครับ reception ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามจะเป็นน้ำจะเป็นผ้าห่มจะเป็นผ้าเช็ดตัวสบู่ถุงเท้าเอ้ยถุงเท้าไม่ใช่ซักผ้า เราก็โทรนะครับ กด0แล้วโทรไปเลย เขาก็จะมาส่งให้หน้าห้องเลย อันนี้ก็จะเป็นชีวิตคร่าวๆของผมตอนที่อยู่ที่ quarantine 10 วันที่ Millennium Gloucester Hotel นะครับ ใครดูคลิปนี้อยู่นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ring the bell ให้ผมด้วย ขอบคุณนะครับ กด subscribe เยอะๆนะครับ ผมออกไปผมจะพาทุกคนไปใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน with me with Mr. Phoops ครับ เจอกันคลิปหน้า ลาก่อน bye bye.